จ้ำสวัสดีค่ะหนูเบบีรถถังเอดาที่ชื่อมารู้ป่ะมันน่ะไม่รู้ เห็นไหมมีมีมีด้วย มาแกะกันเลย
แกะยังไงลูกลูกแกะเลยลูก
แกะไหน แกะไม่ได้
ให้ป๊าป๊าไปช่วยเหรอ แกะเลยมาป๊าช่วยมา อือหือ โอ้โห
โอ้ฟังอ่ะกูกินนมเอออย่า
นี่อะไรบอกเพื่อนๆซินี่อะไรนี่อะไร
อันนี้อีโมด
รีโมทเราไปทำอะไรลูก
อีโมด
เอาไว้ควบคุมรถถังหรือเปล่าหืม
รู้ป่ะ
ใช่ป่ะลูก
เดี๋ยวนี้ทำไมไม่มีชาน
เดี๋ยวนี้ต้องเดี๋ยวนี้ใส่ถ่านให้ก่อนใช่ไหมครับ ไหนมีอะไรบ้างรีวิวให้เพื่อนดูซิ
ก็ถามนั่นครับนี่รถถังปิ้วๆออกไปด้วย
ก้อนตัวควบคุมใส่ถ่านสองก้อนนะภาคิน นะครับ แล้วก็ข้างล่างรถถัง ใส่ถ่านสี่ก้อน นี่ถ่านสี่ก้อนนี่ แล้วยังไงต่อนะ ยังไงต่อนะ อ๋อตัวสวิตช์ออนอยู่นี่ เฮ้ยตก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  กดเดินหน้าสิลูก เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า ปุ้งรถถังชนแล้ว ปูดปุ้ง เล่นยังไงโชว์กับป๊าหน่อยเล่นยังไง
เล่นแบบนี้
เดินหน้ายังไงเดินหน้า
โดนแบบนี้ แบบนี้แบบนี้
อ๋อ อุ้ยอุ้ยจะชนกับป๊าแล้วอุ้ยรถถังจะชนแล้วอุ้ยอย่าอย่ากลัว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  ปุ้ง อย่าอย่ากลัวกลัวกลัว โอ้ยกลัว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  ชอบเหรอ
ชอบ
มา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 ปิดคลิปมามาปิดคลิปมานั่งนี่มามานั่งนี่กับป๊าก่อนมานั่งนี่ก่อน มานั่งนี่เอารถถังมารถถังมา รถถังมาก่อนฝากปิดคลิปก่อน อันนี้แบบป๊าก็ซื้อมาให้น้องคินจาก Shopee สองร้อยกว่าบาทรวมค่าส่งก็สามร้อยยี่สิบสองบาท
ใช่
ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจก็สั่งในนั้นได้เลยนะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ทำไงนะ
กด
ฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไฟให้คิดด้วยครับบ๊ายบาย
เอาใหม่ฝาก ฝากใหม่ฝากใหม่หันมอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไฟให้น้องคิดด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ